ครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของ ผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับ FC ครับผม วันนี้มาตามพ่อคำกับ หลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะครับนะพ่อคำเพิ่นให้ไว้51เม็ดเดียวครับไปออก52ครับ FC ครับผม ก็แห่งว่าเพิ่นไปทำการทำงานนะครับเนาะก็เลยมาหาเพิ่นยามกลางค่ำกลางคืนจังซี่แหละครับ FC ครับ ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของพ่อคำ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ FC ครับผม ขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคนครับอ่ะพ่อคำเพิ่นกระถาแล้วเนาะครับเนาะ อากาศเย็นวันนี้ใส่เสื้อกันหนาวสวัสดีครับพ่อคำครับผม
หนาว
หนาว <laughs> หนาวมื้อนี้
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
คนเลยสวัสดีครับ
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะเอามื้อนี้
อันนี้เอา ตามความฝันตามความจริงเด้อ
ครับผม พ่อคำเพิ่นฝันเพิ่นกระเว้าเนาะครับเนาะ FC ครับผม
มันจะบอกให้ว่า บ่เอา หลาย เอาสองหางเท่านั้นละ
สองหางกันแล้ววะที่ <laughs> เป็นจังไดพ่อคำฝัน งวดที่ผ่านมา
ผมเจอ นั่น เสนอปากกาอยู่เสนอ
เอาปากกามาเอาเว้าฝันให้ฟังก่อนก็ได้พ่อคำ ฝันว่าจังได ฝันแบบลักษณะแบบเก่าติคือจังได
บ่เป็นความฝันฝันก็จริงอยู่นะแต่ว่าบ่อยากเป็นบ่เป็นไร
โอ้ ก็ให้ FC ฟังแหน่เพิ่นค่อยสิ ได้ ฮู้ว่าเฮาฝันจังได มาตามพ่อคำ เอาหอยไว้นี่ก่อนอันนี้ ไฟมันหลาย
เหลี่ยมตา
<laughs> ไฟส่องตาคนรอบาดนี้เอ้ย FC เอ้ยถือไว้ เอ๊ะ อัน จังไดก็ ผู้เพิ่นอยู่หน้านี่เพิ่นไปหาติ
ความฝันนี่ พอค่ำนี่ฝัน มีแต่ เรื่องเก่าๆเลย
โอ้
ดีว่าดี เรียกที่ออกตัวเก่าเลยล่ะ
โอ้โธ่ ฝันเห็นเรื่องเก่าๆคนค่ำเก่าคน
แม่น มีแต่ ฝัน พ่อกับแม่มีแต่เอาช้างมาให้
โอ้ครับผม
ช้างมาให้
เอาช้างมาให้ ผมก็เลย ขนาดนอนอยู่เฮียนพุ่นละ
เออ
บ่ได้มานอนอยู่นาดอก
โอ้ไปหาอยู่เฮือนเลย
นอนอยู่เฮียนพุ่นละนอนอยู่หม่องเถียงนาน้อยหม่อง
หน้าบ้าน
ประตูเขานั่นล่ะ
โอ้คือหน้าบ้านพ่อคำนี่สิมีหม่องนั่งพักนั่งเล่นอยู่หั่น
แม่น
พ่อคำก็เลยนอนอยู่หั่นเลย
แม่น
เพิ่นไปหาอยู่ในบ้านเลยติพ่อคำ
บ่ได้ไปเมียก็บ่ได้ไปนอนนำบ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเลย
โอ้อยู่
แม้กระทั่งนอนอยู่นานี่ก็
เออ
บ่ได้เกี่ยวกับไผ
โอ้เห็นว่า
แม่นเข้าบ้านเข้านาเฮ็ดนาเฮ็ดหยังแล้ว
เออ
ไปนอนอยู่บ้านก็ไปนอนอยู่
เออ
นั่นล่ะอยู่เถียงนาน่ะ
อืม
บ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับ
เออ
เมียกับอีหยังเลย
เห็นว่าแยกกันนอนมาซะไปทำสมาธิ <laughs> เออ
ทุกสิ่งอย่างที่บ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกันเลย
ครับผม
ล่ะพี่น้องป้องปายเอ้ยก็
เออ
ต้องสั่นล่ะ
เอาแต่ความฝันล้วนๆมาเว้าสู่ฟังนะครับ FC ครับผมพ่อคำเพิ่นเอาพ่อคำสิ
ผมสิตีให้อะ
เออ เออคือเว้าบ่ได้ว่าเถอะไปสิเขียนเป็นตัวเลขให้เลยเอา
มันบ่ห่างกันหรอก
โอ้คือให้ผมเขียนบ่พ่อคำเพิ่นสิเขียนเองเอาเอาครับ FC ผมพ่อคำเพิ่นสิเขียนให้เองเด้อครับเด้อเพราะว่าเพิ่นว่าฝันคำฝันนี่เว้าบ่ได้แต่ว่าสิเขียนเป็นตัวเลขให้นะครับเนาะ
พ่อคำแม่นบ่
ครับ เห็นเด้ ลายตาบ่
โอ้ย
เออ เอานั่งซะ เออ เออ มันบ่ถนัดครับเนาะนั่งเขียนเอาโลดมันว่าเอาเขียนให้จะๆครับ FC ครับผม เลขพ่อคำนี่นะครับ FC ครับผม ส่วนหลายเพิ่นฝันนี่ มันสิเว้าบ่ได้นะครับเนาะเพิ่นก็เลยว่า อย่าให้บรรยายทั้งความฝันเถาะว่าซั่นเอาตัวเลขไปเลย นะครับเนาะ เอาตัวเลขไปเลยว่าซั่นว่านะครับ เดี๋ยวพอไว้สิ เขียนให้ชัดเจนอีกแค่นึงนะครับเนาะ โอ้ มันสิบ่อยู่นี่หมดทั้งสี่ตัวบ่เนาะบาดเนาะ เนี่ย สิบ่อยู่นี่หมดทั้งสี่ตัวบ่เนาะ FC เนาะบาดเนาะ อ้าวครับ FC ครับผมเนี่ย เอาอันนี้เบิ่ง ใบซื้อๆนะครับเด้อ FC ครับ เอา ดูพ่อคำเขียนแบบจะๆครับ FC ครับ เอาอยู่ทงไฮ่ทงนาใครได้ยินเสียงเนาะครับเนาะ
จบ
จบ โอ้ ครับ FC ครับผม นั่งใกล้ๆกัน เอ้า ได้ละ อันหนึงดิ บอกมันนี่ใส่ เอาบัตรที่เขียนให้ แบบชัดๆเจนๆครับ FC ครับผม เพราะว่าพ่อคำเพิ่น เขียนตัวน้อยเนาะครับเนาะ FC ก็ย่านอ่านบ่ออก นี่ โอ้
มันจะฝากไว้ให้พ่อ
โอ้ พ่อคำนี่ คือเลขตัวนี้เว้าบ่ได้ เขียนให้ซื่อๆครับพี่ผม 8448 เอา ตามที่พ่อคำเพิ่นเขียนนะครับเด้อ 8448 ตัวนี้ล่ะ ย่านมันมาตัวเก่าว่าติพ่อคำ
แม่น
ย่านเลขมันมาตัวเก่าว่าซั่นครับ อีที่ผมมันบ่หนีจากตัวเก่าดอกว่าซั่น
ถ้า 52 นี่ก็ยัง
เออ
อาจจะมาอีกอยู่นี่
โอ้ อันตอนก่อนนี่งวดที่ผ่านมานี่พ่อคำบ่เขียน 52 นี่ เขียน 51 นี่พ่อคำว่ามันสิไปแต้มหนึ่งซั่นติ
แม่น
โอ้ ครับผม ก็เลยว่า อันที่จริงแล้วได้ 52
แม่น
แต่ว่าเลขมันเป็นตัวเก่า พ่อคำเลยบ่ลบบ่ลง ก็เลยลงแต้มหนึ่งว่าเป็น 51
นั่นล่ะ มัน
โอ้
บ่ไปไสมาไสดอก เรียกซุมื้อนี่
ครับ เขามาบอกดิ
วนเวียนวนเวียนอยู่
เออ นะ
นี่ล่ะ
เขามาบอกพ่อคำบอก ผู้หญิงซุ่มเก่าติมาบอก อยู่เถียงหน้านี่แม่นบ่
ไปนอนเบิ่งแม่เนี่ย
เออ
ไปนอนลงคืนนึงเลย
โอ้เจอรถบ่
นอนบ่ไปรับไปตื่นเลยล่ะ
โอ
กัน้คนแปลกหน้ามาก
เออ
นอกจากผมผู้เดียว
เออ ดีบ่ดีมาดึงขาพุ่นแล้วบัดนี้เออ อันมีตัวเน้นให้บ่พ่อคำนี่ วงกลมให้ โอ้ตัวนี้ตัววงกลมครับ FC ครับผม เพราะว่าเพิ่นกลับให้พร้อมไหม ตัววงกลมให้คือตัวนี้ เอา อันนี้ตัวกันตัวเก่า8448กลับให้พร้อม ว่างไว้จริงๆก็ได้ นะครับ FC ครับผม
โอ้ย งวดที่ผ่านมานี่ก็
เออ
ว่าหาน ว่าคักละหาหนึ่ง
เออ เออ
เสียมาออกหาสองอีก
เอออ๋อตัวเก่าอีกวะที่
ตัวเก่าอีกเนาะพ่อเนาะ
เออ เอามือนี่ชัดเจนเนาะครับเนาะ FC กับผมตัวเน้นๆคือ48นะครับว่า4884ตั้งๆที่พ่อค้ำก็บ่เคยเห็นรถพ่อไหวเด้อครับบ่ฮู้จักกับบ่ได้เบิ่งซ้ำนะมาหลายเที่ยแต่เราบ่จำจักเที่ย เลขอยู่ที่ทะเบียนรถพ่อไหวอีกเช่นเคยครับ FC ครับผมสำหรับแนวทางของพ่อคำนะครับเนาะ
ตัวนั่นเป็นไงเอง
มี58มี95อยู่ในนี้หมดมี84อยู่ในนี้หมดครับ FC ครับผมเอา คันมักกะจัดขัดกระพานนะครับเด้อมื้อนี้มาตามหาคนฝันแม่นมา ตอนกลางคืนครับ FC ครับผมขอสันบ่เจอเพิ่นเพิ่นก็ไปหาอยู่หากินเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคหมานใส่ปีใหม่นะครับ FC ครับผม ขอให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับคำว่าเศรษฐีจงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้
ครับ
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อค่ำครับผม
ค่ะ
ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องป้องไปทุกคน
ครับผม